กิจกรรมกิจกรรมความเพียร <coughs> พระกริ่งไพรีพินาศ ครั้งที่สามสิบห้าวันที่ห้าตอนที่หนึ่ง ข้าพเจ้านายชลัช ฉันกุลขอถวายเสียงสวดและยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆธรรมวิชาธรรมวิชาธรรมวิชาใด ให้แต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอสิ่งข้าพเจ้าทั้งนั้นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อใน นะบทสวดตอนเริ่มได้เถิด หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยจะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังทิวาเทมิกราบสวากขาโตวตาธัมโมธัมมัสสานิกาสุจตันโนวโตสานังโสสังนิกา บทสองบทบูชาพระนบีด้านหนังสัมมาสัมพุทโธสุริยังสุริลังมะริตังพุเนหิธัมมะมะทโนหิอรหิจาทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณัง โตปุเชมิรัตนะยังธัมมังจาริมิโสตยังสามบทสวดมนต์เทวดา ธรรมันตาจักวาเลสุอัจฉคาจัตุเทวตา รัตธัมมะมุนิราชสุสุนันตุละขโมทางละคาเมจรุเปกิสเขเขวิมาเนติเปรัตคเมตุละคะเหเอเตมัทุมหิเกเตกุมภาจยันตุเทวาจตุสเม ยังคากันทปนาคาสันติตาสันติเกยังมุนิวานังสาธุโอเมสันตุธรรมสังกโรจะภวันตาธรรมะทโรจะภวันตาธรรมะทโรจะภวันตา สี่บทสวดบุพกถาคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตรณคมคาถาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิหกบทสวดไตรยคาถา นัตติเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสเตนะโสนิสุสานัตติเมสนังอัญญังธัมโมเมนังวรังเอเตนะสเตนะโสนิสุสานัตติเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังอันเตนะสเตนะโสติเมสนังสุสา เจ็ดบทสวดติรณปะ นามคาถาพุทธังนะเมรัตนปุตตะ สีรติตังธัมมังนะเมรัตนปุตตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนปุตตะสุทธิสติติง เอตังนะเมติรัตนังรัตรัตนยังสัมมาสัมโมท วิ วัตถุวิเศษภูตังอัญโยญาณยุตตะคุ ยะโยคะวะสัปปะวตังอสุมิตยามิปิเต ตเทวยถาติทันเต เอกังวินาลทินาเสรังระมังเนโลเกกาติจาจิเรนะ จาปตุภูตัง คัมภียญาณวิสยัง อติทุทะทัตตทังวิญญูหิปนิตยะเนหิ วิปัจยะรูปังโลกัมหิเกหิจิ กะกันจุปะลพนิยังเกตจิสุตถุวิธิตังคุณากายะดายังนาเมหิเยวะชนะตายะสุวัติธัมหิ สมุปัสสตังมะนะสิสุทธปัสสาททานังปุญญันติกานะมะสามุตธัมมปุณะภูมัง ทุกขาปมุจจะนะมุขสารนังขตานังปายาละเหตุพลังมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัญจฉิริยายุป นิสายทังธัมมะ กิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจาสาธุหิ ตันทะกุสเลหุปัสส วะนิยังปาเนหิจปิสารนังคเมนิยะเมวะ ตัสมาหิตัมติรัตนังสารนังขตมัง รตินะทิวังคะเนนะสุนะมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปาสันนจิตาตัสถานุปาลิจสิยาสถานตาจะ ปูเยนะตตะสุกะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะถาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวิญายัมหิปมานะพุโตโลกุตตลาพิสยโมนิยโถโสพุทธังตัสโสปนิสยะจะยายะอายัมปิโหตุวัตุตเยปริจิตโตสุปาล สาทกาโล แปดนะมะ กาลสิทธิคาถาโยจักกุมาโมหามะละปัตถโถสัมมังวพุโตสกโตวิมุตโต มานัสสะปะสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังยะระดังวิเนยังวุฒังวรัญญังศิรสานามามิ โลกัสสานากจาวินายากจาตเตชะสาเตชยะสิทธิโหโต สัพพะตรายาจวินาสเมตุธัมโมทโชโช วิยาตถาตตสุทัสเสกิโลกตาวิสุทธิมะขังนิยายานิโกธัมมทาทัสสะดาติสาตาวะ โหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังสิรนานามาหิ โมหะปทาลังอุปาสันตถาอังเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุสัพพะตรยาจวินาสเมตุละธัมมะเสนาสุขาตานุโยโคโลกัสสะปาปุปะกิกาสิอาตโตสัตยังสันตินิโยจโก สาวขาทัพมังวิริตังกโรติสังกังวรันตังทิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาธิราธิทัติงตันเตชะสาเตชะติโหตุสัพพัตตรยาจวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนโมคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมะเมหิโนนะโมอุตตมะมัสสะภะวะตเตเตนิทานโมมหาตปปิวิสุทธศิลานิทิโนนะโมโอตมาสตะ รัตนะตยังสาธุกังนะโมโอมาติตะสัตตวัตถุสัตตเปนะโมกาลวะเวนะอิกันจุอุปัตตวานโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมกาลตาเตชะ นาวิธิมโหติชวา